สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ ไปชมทุ่งนาแล้วก็ป่าเขา เป็น นาของชาวบ้านนะครับที่อยู่ กลางป่าละเมาะนะครับ ซึ่งช่วงนี้เขา หมดฤดูทำนาแล้วนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนาเปล่าๆ ก็ เหลือไม่กี่ที่นะครับ ปกติช่วงนี้เขาจะปลูกข้าวโพดกันนะครับ แล้วก็นาสมัยนี้ก็คือจะไม่ว่างแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็น เหลืออีกไม่กี่ที่ เพราะฉะนั้นก็พาไปดูนะครับ ไปดูตอข้าว ไปดู เขาเรียกว่าอะไรนะ คะนานะครับ แล้วก็ไปชมบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้เป็นเย็นๆนะครับ ก็จะมีเสียงนกนะครับ อยู่ไกลๆ นกกำลังกลับ กลับรังกันนะครับ แล้วก็ ชม บรรยากาศสบายๆนะครับ อากาศเย็น หลายๆท่านนะครับ อาจจะไม่มีโอกาสนะครับ มา อยู่แบบนี้นะครับ ก็คือบรรยากาศ บ้านนอกต่างจังหวัดแบบนี้นะครับ ก็ขอถ่ายทอดนะครับ ผ่านคลิปนี้ก็แล้วกัน ที่เห็นต้นเขียวๆกลางทุ่งอันนี้ก็เป็นต้นนะครับเรียกว่าเป็น เป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเหม็นมากนะครับ จะเห็นมัน มันสีเขียวใช่ไหมก็คือเป็นหญ้าที่ทนนะครับ ออกได้ทุกสภาพบรรยากาศเลย แล้วก็ไม่มีแมลงไปกัดด้วยนะครับ เพราะว่ามันฉุน ปกติชาวบ้านเขาเอาไปหมักนะครับ เป็นอะไรนะ เป็นยาเขาเรียกว่าพ่นเอาไว้ไปพ่นผักผลไม้นะครับ แมลงจะได้ไม่ไปเกาะ ไกลๆก็จะเป็นห้างนานะครับ เอาไว้พักเวลาชาวบ้านหรือว่าเจ้าของนาเขามา ทำนานะครับ เอาไว้พักกินข้าวอะไรพวกนี้ อันช่วงนี้นะครับ มันเป็นหน้าแล้งนะครับ ต้นไม้เขามันมันทิ้งใบจะหมดแล้ว รอหน้าฝนนะฮะ บรรยากาศสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เหลือต้นไม้ไม่กี่ชนิดนะครับ ที่ยังเขียวๆอยู่ อันนี้ทุ่งนานะครับ บางทีก็จะมีชาวบ้านนะครับ เขาเอา วัวมาเลี้ยงนะครับ ควายเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ ควายหายากนะครับ มีเขาเอามีแต่คนเลี้ยงวัว ควายมันจะแพงๆหน่อย วัวจะไม่ค่อยแพงนะครับ อยากเห็นเหมือนกันนะครับ ควาย หาดูยากนะครับ ต่างจังหวัดก็ยังไม่มีเลย ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ